สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาหาอีกแล้วค่ะ มาหาคือเก่ารอบดึกๆ ดื่นๆ นะคะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 2 ครึ่งค่ะ แม่น้อยก็มา สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี พ.ศ. 2564 นะคะเนาะ Happy New Year everyone. กะขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ นะคะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง คืนของวันที่ 1 เดือนมกราคม 2564 นะคะเนาะ แม่น้อยก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็แค่มาค่ะ มาสวัสดีปีใหม่ มาอวยพรปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะเนาะ เรื่อง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ก็ให้อยู่ดีมีสุข ทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ กะขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ นะคะ บ่มีหยังหลายค่ะ แม่น้อยกะบ่ได้ไปไสค่ะ ปีใหม่มื้อนี้ทางรัฐบาลก็เพิ่นกะประกาศมาว่าเข้าดาวน์อีกคือเก่านะคะเนาะ ล็อกดาวน์บ่แม่นเข้าดาวน์ <laughs> ล็อกดาวน์คือเก่าค่ะ กะล็อกดาวน์ไปประมาณ 1 เดือนนะคะเนาะ จนถึงสิ้นเดือนมกราเดือนนี้ค่ะ กะไปไสบ่ได้อีกคือเก่าค่ะ เพราะว่ายอดคนติดเพิ่มขึ้น แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นทุกมื้อนะคะ เพิ่นก็เลยประกาศมาว่าปิดล็อกดาวน์อีกรอบนะคะเนาะ กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะพ่อแม่พี่น้องทางไทยกะระวังตัวนำนะคะเนาะ เพราะว่าพี่โควิดเพิ่นมารอบนี้ก็อันตรายกว่ารอบแรกนะคะ ก็ได้ยินข่าวอยู่บ้านเฮาก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงและก็อันตรายนำนะคะ ไปไสมาไสก็ระวังเนื้อระวังตัวนะคะเด้อ อยู่นี่เพิ่นก็ปิดล็อกดาวน์นะคะ ร้านห้างร้านทุกสิ่งทุกอย่างปิดคือเก่าค่ะ ปิดใหม่อีกรอบ ก็ให้เปิดแค่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารก็คือสรรพสินค้าที่ขายอาหารนะคะ แต่ว่าร้านอาหารก็คือรีสอร์ทนะคะ ก็ปิดนะคะเนาะ ผับหยังซี้ก็ปิดนะคะ เพิ่นบ่ให้เปิดค่ะ ก็เพิ่งประกาศมามื้อนี้นะคะ เป็นทางการนะคะ ว่าบ่ให้ไปไสมาไหน ก็อยู่บ้านบ่มีหยังคือเก่าค่ะ ก็สิบ่มีหยัง เงียบสวยงามๆ บ่ได้ก็พยายามจะเอาความสวยๆงามๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ มื้อนี้ก็ แบบ <laughs> บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็แค่มาอวยพร สวัสดีปีใหม่นะคะเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความสุขหลายๆนะคะเด้ออันนี้ก็นี่แม่น้อยก็ได้ภาพพลุสวยๆปีนี้ก็บ่มีพลุนะคะ ปกติแล้วก็สิเบิ่งพลุเพิ่นจุดพลุ แม่น้อยก็สิเบิ่งอยู่หน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านนะคะแต่ปีนี้เงียบบ่มีเลยค่ะ แล้วก็รัฐบาลเพิ่นก็บ่มีพลุฉลองหยังจักอย่างเลยค่ะ ปีนี้เงียบมิดซีรีคือเก่าค่ะ กะดีอย่างเสียอย่างนะคะกะดีตรงที่ว่าบ่มีควันนะคะบ่มีควันจากพลุบ่เสียงดังบ่เฮ็ดให้สัตว์น้องแมวน้องหมาตกอกตกใจเด็กน้อยเด็กเล็กตกใจรอบดึกดึกดึกดื่นๆนะคะนะปกติแล้วเที่ยงคืนจะได้ยินเสียงน้องหมาน้องแมวเห่าย่านเป็นตาย้านเพราะว่าเสียงพลุนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เงียบสงบค่ะบ่มีเสียงพลุเสียงหยังเลยค่ะ เงียบ แม่น้อยก็บ่ได้ปลุกผู้บ่าวมาเบิ่งพลุคือทุกปีค่ะ ปีนี้ก็ได้แค่หอมหน้าผากลูกว่าสุขสันต์ปีใหม่นะคะ แค่นั้นนะคะกะชีวิตแม่น้อยก็ปกติคือเก่าค่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งคือทางพี่น้องทางอื่นนะคะเนาะกะหิมะกะบ่ตกค่ะ แค่ติดลบ2กะบ่มีฝนนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะกะมีปลอดโปร่งหมายถึงว่าบ่มีฝนตกนะคะเนาะกะแค่หนาวน้ำแข็งเกาะยามมื้อเช้าแค่นั้นนะคะขณะก็มีภาพพลุสวยๆงามๆจากทางบ้านส่งมาให้แต่ก็บ่มีเสียงนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ ค่ะกะโดนเติมนะคะแม่น้อยกะแค่จบแค่นี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะคะนะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกตัวขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ